อ่าวันนี้เราจะมา ชมวิธีการรักษาการ หลังยอกนะ คนไข้ อยากจะรู้มากว่าหลังยอกเป็นยังไงนะ เริ่มต้นเราก็มา นี่ก่อนตรวจดูนี่ วัดระดับนะ นักเรียนนี่ เสียงดังไหมเนี่ย เสียงไม่ดังนี่วัดขีดออกไปนะ หลังยอกนี่อันนี้ระดับอ่าสามสี่นะ หลังยอกจะเป็นอยู่เหนือเส้นนี่กดอย่างนี้นะ ตรงเนี้ย เนี่ยอืมแข็งปักกล้ามเนื้อ คิว แอล นะ quadratus lumborum นะแข็ง นี่แข็งมาก มันจะปวดตรงเนี้ยแข็งมาก อาการหลังยอกนี่จะเกิดการกล้ามเนื้อมันเกร็งตัว ร่วมกับมีภาวะหมอนรองกระดูกด้วยก็ได้นะ ไม่ใช่ว่าเป็นหลังยอกอย่างเดียว เป็นภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นก็เป็นหลังยอกร่วมก็ได้แต่นี้อันนี้คืออาการนะไม่ใช่โรค นี่ตรงนี้นะ เราจะแก้ไขยังไงเอาวิธีแก้ไขอ่าเราก็คนไข้ลุกขึ้น ลุกขึ้นนั่งก่อนนะ นั่งหย่อนขาข้างเตียงนะ ต้องให้นั่งหย่อนขาข้างเตียงนะ เราจะแก้ซีกซีกซีกขวาแล้วก็ให้คนไข้นั่งก่อน แล้วก็มีหมอนข้าง โอ้อยากถ่ายมาก อันนี้เป็น โอ้โห ไม่น่าเคยมีคนไข้คนไหนทำมือเข้ากล้องอย่างนี้นะ Amazing มาก จริงเลยน่าตีมาก นี่เดี๋ยวจะพึ่ง เราก็เอาหมอนข้างนะนะไปชิดชิดอย่างนี้นะครับ นะ เราก็ให้คนไข้นอนลงไป นอนลงไป อืม นอนลงไปแล้วก็มือเลาะนี่ลองนะ เราก็มืออย่างนี้ เข่านะ ถอยหลังมานิดนึงอย่างนี้ อ่า ให้ให้ให้หมอนอยู่ตรงบริเวณตรงชายโครงเนี่ยนะ นะ เราก็นอน เราก็เข้ามาข้างหลัง เข้ามาข้างหลัง เราก็เอาเข่าเราเนี่ยขึ้นมา เข่าเข่าด้านหนึ่งนะ ไม่ใช่มาขึ้นอย่างนี้นะ เอาเข่าฝั่งตรงข้ามขึ้นมาอย่างนี้ นะ อันนี้นี่นี่นี่เอ่อเก่งมาก เขาให้กลับแล้วเนี่ยเอ่อ เจนจากเยอรมันนะจะกลับบ้านแล้วไม่ให้กลับมาช่วยอาจารย์ก่อนนะ เอาต่อนะ มานี่เราก็เปิดอย่างนี้นะครับ เปิดเราก็ใช้มือมือขวา ซี่ขวาก็ใช้มือขวาในการดึงนะ การดึงนี่คือจับด้านหน้านี่ เราก็ดึงไปอย่างนี้ นี่ต้องดึงนะ ถ้าเราไม่ดึงเนี่ยมันจะหนังมันจะไม่ไปเนี่ยดึงอย่างเงี้ย เพื่อเพื่อเปิดเปิดเปิดจับไว้เลยเนี่ย fix ไว้เลย มือนี่กดกด fix ไว้เลยนะอย่างนี้นะ ไม่ใช่มาแตะอย่างนี้นะ fix ไว้เลยนี่นี่สำคัญมากนี่นักเรียนดูดีเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเราจะใช้มือซ้ายเราเนี่ยในการคำหานี่คำอย่างเงี้ยกดลงไปเลยเนี่ย มันจะเจอปุ่มเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปุ่มใกล้ๆกับที่วงเนี่ยใกล้เคียงเนี่ย อันนี้ก็แข็งมาก อันนี้ก็แข็ง นะเราก็ตรงที่แข็งมากนี่ สังเกตตรงที่วงอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ อาจจะเลื่อนมาหน่อยหนึ่งนี่มันจะแข็ง นะแข็งเหมือนเม็ดเม็ดถั่วหรือว่ามันแข็งมาก ก็เรากดลงไปอย่างนี้นะ กดลงไปเพื่อ มือเราเนี่ยกดใส่กระดูกสันหลังกดลงไปเลยอย่างนี้ นะเราก็เอามือมาซ้อนเพื่อให้ได้น้ำหนักที่หนึ่ง นะ ล็อกไว้เลยนี่นะล็อกเสร็จไม่ต้องขยับ เจ็บไหมถามแค่นิดหนึ่ง
เจ็บค่ะ
อ่าแค่บอกเจ็บก็ค้างไว้นะเราจะค้างไว้ประมาณ เก้าสิบวินาทีนะอย่าปล่อยนะนับหนึ่งถึงเก้าสิบนะเราก็ค้างไว้เลย นะ อ่าเราก็สมมุติว่ามันมันมันถึงเก้าสิบแล้วเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดนะ เราก็ลองเราก็ปล่อย ปล่อยเราก็เอาจุดทำหาใหม่จุดต่อไปเพราะอาจจะมีสามจุดสี่จุดก็ได้นะ
ค่ะ
ก็จุดต่อไปก็เริ่มใหม่ก็กดค้างไว้อืมนี่กดลงไป อืม นะต้องให้น้ำหนักนะอย่ากดแรงเกินเขาทนได้แต่เรากดให้ได้น้ำหนักพอดีนะเราก็ค้างไว้อย่าปล่อยมือเด็ดขาด นะ ให้ถึงเก้าสิบหรือเลยเก้าสิบได้ถ้าไม่ถึงมันจะเป็นยังไง
ระบม
มันจะระบมนะครับต้องให้ถึงเก้าสิบนะ อ่าเนี่ยก็กดไปเลยนี่ง่ายๆนะ คนไข้เขาอยากให้ อ่าให้ลงเพราะว่าเขาจะไปให้หมอนวด ที่เขาเป็นนวดประจำเนี่ย ทำให้แล้วก็จะได้ฝากกันดูหมอนวด ที่นวดคนไข้ทั่วไปก็สามารถทำท่านี้ได้หลังจากที่เรานวด พื้นฐานนวดสัญญาณเสร็จแล้วเราก็มาลองกดดูได้นะครับอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ห่วงนะครับ แต่ที่มาที่คลินิกนี่ ก็จะเป็นการรักษาเทคนิคนี้เราใช้ว่าเป็นด้านกายภาพบำบัดนะเป็นนักกายภาพบำบัดเป็นคนทำแต่เรา เทคนิควิธีกายภาพบำบัดเราไม่ได้ห่วงนะครับก็นำไปใช้ได้เพราะว่าประโยชน์ที่สูงที่สุดก็คือเกิดกับคนไข้นะไม่ใช่ว่าเอ๊ะเป็นเทคนิคการนวดหรือเปล่าไม่ใช่ก็คือเป็น เป็นนักกายภาพเป็นคนทำก็ต้องเป็นวิธีกายภาพบำบัดแต่ก็ใช้ได้นะครับไม่มีใครห้ามนะ
ค่ะ
แจนเขาก็ไปสอนคนอื่นได้ ไปเป็นครูฝึกได้ก็เก่งนะแล้วอาจารย์ก็จะไปมิวนิก ในเดือนเมษานะ เมษา ที่คุยไปนี้ก็ดูเวลาด้วยนะไม่ใช่คุยมั่วๆไปนะเนี่ยนะ เมษาก็ ไปเจอกันนะคนที่มิวนิก อาจารย์ไปเที่ยวนะไม่ได้ไปสอน นะ อ่าลองไป ศึกษาดูนะแล้วก็ พาอาจารย์เที่ยวด้วยคนที่อยู่เยอรมันมันเป็นซะเยอะ ไม่ได้เจอแล้วบอกว่าอาจารย์มาช่วยนวดให้หน่อยโอ้ตายแล้วคุณจะไปเที่ยวนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เยอะๆ